มันมาก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ใจเย็นให้ผมทักทายคนดูก่อนนะ โอ้ พี่ๆเขารีบกลับไปไหนฮะ รีบเล่นรีบกลับใช่ไหมพี่ ให้ผมทักทายก่อนนะ เอาไหนสวัสดีพี่น้องทุกคนที่อยู่ที่นี่หน่อยเร็วเอาขอเสียงหน่อย ขอบคุณครับขอบคุณครับ ถ้าต้อนรับกันอย่าตะโกนอย่างนี้ฮะผมเข้าใจว่าไล่นะเสียงแบบนี้ นะ ยินดีที่ได้พบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมโอ้โห ดีใจมากดีใจมากนะ บอกเลยว่า ไม่คิดนะครับผมเพราะว่า โอ้โห คอนเสิร์ตล่าสุดนี่ปีที่แล้วปะ เออจำไม่ได้เหมือนกันนะแต่นานมากนะครับผม ครั้งนี้มาผมก็ตุ้มตุ้มต่อมต่อมนะว่ามันจะมีคนหรือเปล่านะฮะ แต่ว่าได้ข่าวว่าโอ้โหพอยอดจองเต็มปุ๊บผมนี่โล่งเลย นะ รู้ละ ไม่ขาดทุนแล้วนะ <laughs> ล้อเล่นล้อเล่นนะดีใจมากดีใจมากที่คนยังมากันนะครับผมยังมาให้กำลังใจกันนะฮะ ก็ เอาเป็นไงไหนใครเดินทางมาไกลที่สุดใครมั่นใจว่าตัวเองไกลที่สุด ลาดพร้าวโอ้โหใกล้กว่าบ้านผมอีก ยะลา ฮะ พังงา เกาหลี พะเยา แล้วตกลงมันอันไหนไกลสุด ยะลาใช่ไหมโห ขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากนะฮะคนใต้เหมือนกันด้วยนะโอ้เนี่ยเขาเรียกคนใต้เนี่ยเขาเขารักใครรักจริง นะ นะคนคนใต้รักใครรักจริงนะครับ ไม่มียอกนะ เข้าใจป่ะ รักใครรักจริงไม่หลอกนะไม่หยอกเล่นอะไรอย่างนี้ นะก็ วันนี้นะครับผมก็ไม่รู้ไม่รู้จะจะสรรหาคำอะไรมา มาขอบคุณทุกคนนะครับผม ผมถนัดใช้เพลงสื่อมากกว่า นะฮะพูดมันธรรมดาไปนะฮะผมว่าฟังเพลงต่อไปดีกว่านะครับ